ดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำสไลม์สูตรที่ว่าเราบอกว่าสัญญาไปแล้วนะค่ะเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยนะ ก็จะมีช้อนผสมกับถ้วยผสมค่ะ อย่างที่สองก็จะเป็น ช้อนผสมกับถ้วยผสมนะ วันนี้เราใส่ผงหอมศรีจันทร์ไว้นะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผงหอมศรีจันทร์ค่ะ ที่ใส่ไว้แล้วนะ กาวน้ำใสใครจะไม่ใช้ก็ได้นะ ต่อไปก็จะเป็น กาวน้ำพ่นกาว TOA ค่ะ สีอะคริลิกหรือใครจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะ น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะเดี๋ยวแรกเราก็จะต้องเอาผงหอมศรีจันทร์นะคะ มาก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ เราอยู่ในที่มืดด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ไป1ช้อนชาแล้วนะ พอเราใส่ไป1ช้อนชาก็ให้เราใส่น้ำนะคะ ลงไป3ช้อนชา3ช้อนชานะคะ เราขอไปใส่น้ำก่อน เดี๋ยว ใส่ตรงนี้มันจะแบบว่า1 2 3 3แล้วนะคะ แล้วเราก็คนได้เลยนะ เราขอปิดฝาก่อน แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ ก็ทำเสร็จแล้วค่ะกับตัวน้ำยานะ ต่อไปเราก็จะมาเทกาวลงไปเลยนะคะ แล้วอันนี้แล้วแต่นะ ใครจะใส่เยอะ ใครจะใส่น้อยแล้วแต่ ใส่แค่นี้พอนะ พอเราใส่เสร็จแล้วเราก็ให้เราใส่ กาวน้ำใสลงไปนะ ใครจะไม่ใช้ก็ได้นะ อันนี้เป็นสูตรเราเอง ใส่ไปนิดเดียว เราใส่ไม่เยอะนะ เราใส่พร้อมกับน้ำเลย เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ นิดเดียว ครึ่งฝานะ ใส่น้ำไปนิดเดียวนะคะ ครึ่งฝา แล้วหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ก็อันนี้เราจะมาสอนทำเฉยๆนะ คน เนี่ยค่ะ พอคนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราใส่สีได้เลยนะ วันนี้เราจะไม่ใส่สีนะคะ เราจะทำเป็นสีขาวแล้วแค่มาแนะนำให้ดูเฉยๆนะ เราไม่ใส่นะ จะทำสีขาว แล้วเราก็คนก่อนนะ เดี๋ยวมันจะตกตะกอนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปก่อน1ช้อนชานะคะ คนเลยค่ะ จะเห็นได้ว่า ตัวกาวจะเก็บตัวกันเป็นก้อนนะคะ ก็ให้เราคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ จนมันเป็นเนื้อสไลม์เลยนะคะ เรากลัวคลิปมันนานเกินไปอะนะ ใส่ไปอีก1ช้อนนะคะ ถ้ามีเสียงก็บอกไปแล้วนะว่าต้องขอโทษด้วยนะ เสียงสุนัขนะคะ นะคะ คน นี่ค่ะ มันจะแบบว่าตอนนี้มันก็ยังเหลวๆอยู่จังไม่เป็นหรอกค่ะ เราก็ต้องใส่ไปเรื่อยๆเพื่อทำให้มันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ 2ช้อนเลย ก็คือว่าเราใส่กาวเยอะไปไหม ไม่รู้เหมือนกัน นี่ค่ะ ก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะ ก็คนไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มเป็นแล้วสลามนะคะ มันจะไม่ได้ตรงอัตราส่วนหรอก แต่ว่าเราก็ใส่ได้พอดีแล้วแหละ ก็พอดีแล้ว อย่าใส่น้ำเยอะไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เป็นนะ ถ้ามีเสียงสุนัขมาทับก็ต้องขอโทษด้วย นี่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ไปหมดเลยนะ นะคะ แล้วเราก็คน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ มันจะแบบว่าเยะๆยังไงไม่รู้เหมือนกัน ก็ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็คนๆไปนะ เนี่ยถ้าเสียงเบาเกินไปก็ต้องขอโทษด้วย นี่ค่ะ ก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว เป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงนะ นะคะ ก็ยังติดมืออยู่นิดหน่อย เนี่ยค่ะ มันยังไม่เป็นหรอก นี่ยังติดมืออยู่ คนไปเรื่อยๆเลยเนาะ ถ้าบอกแล้วนะว่ามีเสียงสุนัขก็ต้องขอโทษด้วยนะ สุนัขขี้เห่าจัง นี่นะคะ ก็เริ่มเป็นแล้วสลามนะคะ ถ้าคลิปนี้ยาวไปไหมอะ ถ้าไม่ยาว ถ้ายาวเกินก็ต้องขอโทษนะ เรากะว่าไม่อยากแบบว่า ให้มัน10นาทีเลยอะ มันนานเกิน เดี๋ยวเหมือนเราใกล้เต็มแล้ว นี่ค่ะ ก็เริ่มเต็มแล้ว เราก็คนไปนะ ก็เริ่มที่จะได้แล้ว ถ้าใครจะใส่สีก็ได้นะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ใส่สีตอนนี้ก็คงยังได้ แต่มันจะคนยากนิดนึงเนาะ เราว่า อุ๊ย ติด นี่ค่ะ เป็นแล้วสลามนะ จริงๆให้ใส่อีกนะ แต่ว่าน้ำยาเรามันหมดแล้วนะคะ ก็ต้องใช้วิธีคนๆไปเรื่อยๆเนาะ ก็บอกไว้ก่อนนะ เราลืมบอกไปอีกอย่างนึงก็จะเป็นถุงอะไรก็ได้ หรือใครจะใช้เป็นแบบกระปุกใส่ก็ได้นะ เราใส่ที่เหลือให้หมดก่อนนะ คน นี่ค่ะ วิธีสังเกตนะว่าสลาม ได้แล้วยังนะคะ จะสังเกตได้ว่ามันจะ ไม่ติดภาชนะนะ นี่ค่ะ ไม่ติดแล้ว แต่มันยังติดมืออยู่นิดหน่อยนะ ก็ เราจะใส่ผงของที่มันเหลือๆอยู่เนาะ ใส่ลงไปให้หมดเลย เพราะเมื่อกี้เราทำน้ำยาหกด้วยเลย นี่นะคะ ก็ได้แล้วสลามอ่ะ นี่ค่ะ เอามาปั้นได้เลยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสไลม์ ก็สามารถเอาไปเล่นได้แล้วก็เอาไปเช็ดถูคีย์บอร์ดได้นะ ใครจะใช้เป็น glitter อะไรก็ได้นะ ใส่เข้าไปนะค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เสร็จแล้วนะสไลม์